ในการทำงานกลุ่ม ถ้าเราไม่มีแนวทางการทำงานที่ถูกต้อง และทุกคนไม่เห็นพ้องไปในทิศทางเดียวกัน โอกาสที่งานจะสำเร็จคงเป็นไปได้ยาก เช่นเดียวกัน เมื่อเราอยู่ในสังคมที่ใหญ่ขึ้น มีการทำงานร่วมกันในระดับประเทศ จึงจำเป็นต้องมีการกำหนดแนวทาง เพื่อให้ประเทศของเราเดินหน้าไปได้อย่างถูกทิศทาง หนึ่งในการกำหนดแนวทางนั้นก็คือนโยบายสาธารณะ หรือ Public Policy นั่นเอง นโยบายสาธารณะ เป็นนโยบายที่มีผลกระทบกับคนในวงกว้าง ที่เกิดจากภาครัฐ หรือตัวแทนของรัฐจัดทำขึ้น เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินการต่างๆ ให้ผู้เกี่ยวข้องปฏิบัติร่วมกัน เพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้ โดยนโยบายสาธารณะต้องได้รับการยอมรับ และได้รับความร่วมมือในการขับเคลื่อนนโยบายจากหลากหลายหน่วยงาน หรือกลุ่มคนที่เกี่ยวข้อง ถึงจะทำให้นโยบายนั้นขับเคลื่อนไปได้ ตั้งแต่คณะรัฐมนตรี ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่แตกต่างกันไปตามหัวข้อของนโยบาย ผู้มีความรู้ความสามารถทางการเมือง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไปจนถึงสื่อมวลชน และสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งนโยบายสาธารณะอาจอยู่ในรูปแบบของนโยบาย กฎหมาย พรก.หรือจะเป็นแผนยุทธศาสตร์ก็ได้ แต่กว่าจะเกิดเป็นนโยบายสาธารณะได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องผ่านหลายขั้นตอน และต้องมีการคิดวิเคราะห์อย่างดี เริ่มจากกระบวนการที่ 1 Problem Identification ระบุประเด็นปัญหาหรือโอกาสต่างๆ ที่สมควรแก่การกำหนดนโยบาย อาจมาจากรัฐเอง หรือจากกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็ได้ และต้องรับฟังความเห็นที่หลากหลาย และจัดลำดับความสำคัญให้ดี เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด 2. Policy Formulation วางแผนการจัดทำนโยบาย ว่าเราจะทำนโยบายนั้นอย่างไร ใช้ระยะเวลาแค่ไหน และแต่ละขั้นตอนเกี่ยวข้องกับใครบ้าง จนกระทั่งได้นโยบายที่แสดงเป้าหมาย เครื่องมือในการดำเนินนโยบาย งบประมาณ หน่วยงานที่จะดำเนินการ ระยะเวลา และผลที่จะได้รับ 3. Policy Adoption การทำให้นโยบายได้รับการยอมรับ ด้วยกระบวนการทางกฎหมาย หรือแบบทางการ อย่างในประเทศไทย มักจะเสนอนโยบายต่อคณะรัฐมนตรี เป็นมติครม.ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เพราะหากกระบวนการนโยบายไม่ดีพอ หรือไม่ฟังความเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การทำให้เกิดการยอมรับก็จะเป็นไปได้ยาก 4. Policy Implementation การนำไปใช้จริง ต้องแน่ใจว่านโยบายถูกใช้ประโยชน์ และผู้ได้รับประโยชน์ก็คือสาธารณะอย่างแท้จริง ให้ทุกภาคส่วนมีความเข้าใจ และเกิดการมีส่วนร่วมกับนโยบายอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง 5. Policy Evaluation ต้องประเมินผลอย่างตรงไปตรงมา ตามข้อมูลข้อเท็จจริง ซึ่งทุกฝ่ายต้องมาอยู่ในเรือลำเดียวกัน เพื่อตรวจสอบว่านโยบายมีผลกระทบในเชิงบวกและเชิงลบอย่างไร มีอุปสรรคหรือข้อจำกัดอะไรบ้าง และจะวางแผนเพื่อขับเคลื่อนนโยบายไปทางเชิงบวกมากที่สุดต่อไปอย่างไร โดยการจัดทำนโยบายจะมีเครื่องมือการจัดทำนโยบายอยู่หลักๆ 5 เครื่องมือด้วยกัน ได้แก่ การทบทวนวรรณกรรม Literature Review ทั้งในอดีตและปัจจุบัน แล้วนำมาวิเคราะห์ และเขียนผลการศึกษาที่เชื่อมโยงกับประเด็นปัญหาที่จะศึกษา การทำวิจัยเชิงนโยบาย Policy Research การคาดการณ์อนาคต Foresight เช่น การวาดภาพฉากอนาคต การดูแนวโน้ม หรือการทำเทคโนโลยี Roadmap เป็นต้น การระดมความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ Brainstorming การทำวิจัยเชิงระบบ System Research คือ มองทั้งระบบที่เกี่ยวข้องกับนโยบาย เพื่อทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ และนี่คือภารกิจสำคัญของสอวช หน่วยงานสร้างสรรค์นโยบายด้านการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ที่มุ่งมั่นศึกษาวิจัยทั้งปัญหา และโอกาสของประเทศที่สามารถนำเอาศักยภาพในด้านอววน มากำหนดเป็นนโยบายใหม่ๆ ในการขับเคลื่อนประเทศให้สังคม และคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคนดียิ่งขึ้นกว่าเดิม